เนี่ยผู้ชมครับท่านดูนะครับว่าวัวที่นี่มันกินฟางดีมากๆเลยเนาะ เอาฟางมาไว้มันยังเฉยเมยอยู่เนี่ยมันยังไม่รู้หน้าที่ว่ามันต้องมากินฟางเนี่ยผู้ชมครับอืม เอาถ้าใครมีวิธีการแก้ปัญหานะคอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันนะครับว่า จะแก้ปัญหายังไง ให้วัวกินฟางดีนะผู้ชมครับ แต่ต้องหาวิธีที่ว่า ให้มันเลี้ยงง่ายหน่อยเนาะแสดงว่า
ใช่คอกคอกไหนที่มีวิธีแบบดีๆก็แนะนำมา
หน่อยแล้วกันเนาะเพราะว่าคือเราอยากจะพัฒนาเพราะว่าวัวถ้ามันตัวใหญ่มันอ้วนเนี่ยมันขายได้ราคาเนาะ
ใช่ อืม
แต่ว่าวัวไทยบ้าน มันตัวเล็กแต่ว่ามันเลี้ยงง่าย จะทำยังไงให้มันเลี้ยงง่ายเหมือนวัวไทยบ้านใช่ไหมครับ สวัสดีครับผม
จ้าสวัสดีจ้า
ที่ ที่นี่ที่ไหนครับพี่
อ๋อ
บ้าน
บ้านหนองคูพัฒนา
ตำบล
ตำบลหนองไผ่ล้อมอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์
อำเภอ พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่ออัมพาบุญทูล
โอเคครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวไปชมกันครับคือตอนนี้วัวเยอะ
จ้ะ
รู้สึกว่าเยอะจริงๆเลยใช่ไหมครับ
เยอะเนอะสิบกว่าตัว
อืม เยอะเกินแรง
เยอะเกินแรงเรา
ทำไมถึงว่างั้นครับ
ก็ ผลที่ได้ก็คือวัวมันไม่ค่อยอ้วนนะเนาะ
ครับผม
แล้วเกี่ยวหญ้าได้ไม่ค่อยเยอะอะ
ครับผม
จ้ะ
อืม ก็คือ
แล้วทีนี้วัวมันก็กินกินหญ้าไม่ค่อยอิ่มใช่ไหมล่ะ
อ๋อ ครับผมพอกินหญ้าไม่ค่อยอิ่มปุ๊บนี่หลายๆอย่างตามมาเลยเนาะ
จ้ะ
ตอนนี้เจอปัญหาเนาะแต่ว่าก็ยังสู้ต่อใช่ไหมครับ
จ้ายังสู้ต่อ รอรัฐบาลใหม่นี่แหละว่าวัวจะดีราคาดีขึ้นไหมเนาะ
เออ อืม คือหลายๆคนเขาก็บอกว่ารอรัฐบาลใหม่นะ
จ้ะ
อืม ว่ารัฐบาลจะช่วยคนเลี้ยงวัวได้ขนาดไหนใช่ไหมครับ
อืม
คือถ้าเมื่อก่อนราคา วัวนี่ค่อนข้างที่จะสูงเลยเนาะ
จ้าราคาก็เราก็พออยู่ได้เนาะ
พออยู่ได้เนาะ
จ้ะ
เพราะว่าเกษตรกรไทยส่วนมากถ้าเป็นเกษตรกรจริงๆก็เลี้ยงวัวบ้านๆนี่แหละพี่เนาะ
อืม
เขาเขาไม่ได้มีอาชีพอะไรเป็นหลักเป็นแหล่งเนาะก็เลี้ยงวัวแล้วก็ทำงานรายวันเนาะถูกต้องไหมครับ ถ้าเกิดว่ามันมีราคาที่พอที่จะให้กำลังใจกันได้เนาะ มีประกันราคาข้าวเหมือนราคาวัวเนาะผมว่าน่าจะดีนะ
ถ้าให้กินยาตอนเช้ามันก็ ไม่นี่เนาะ
ที่นี่จะให้วัวกินฟางตอนเช้า
จ้า
กินหญ้าช่วงไหนครับพี่
ช่วงบ่าย
ช่วงบ่าย เช้านี่คือเน้นฟาง
จ้ะ
โอ้ฟางที่นี่ยังสวยอยู่เลยเนาะ
อืมฟางสวย
ฟางสวยมากเลย
ฟางสวยแต่มันวัวมันก็ไม่ค่อยกินเนี่ยไม่รู้มันเป็นยังไง
ทำไมถึงว่างั้นครับพี่
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มันอยากกินแต่หญ้าหรือเปล่า
อ๋อ
ไอเราก็หาหญ้าไม่พอมันเนาะ
ครับผมแสดงว่าวัวของพี่นี่ไม่ค่อยกินฟาง
จ้ะ กินอยู่แต่ว่ามันกินแบบ แบบกินไม่ค่อยหมดอย่างเงี้ย เราก็เสียดายเนาะฟางมันก็
กินเหลือ อ๋อ
ฟางมันก็สวยเนาะมันไม่ได้แบบว่า
ขี้เหร่เนาะไม่ได้ดำไม่ได้โดนน้ำโดนอะไรเนาะ
จ้ะ ใช่
แล้ววัวไม่กินนี้ก็เสียดายของเนาะ
เออเราเสียดายของมาก
อ๋อ ยังหาวิธีแก้ไม่เจอใช่ไหมครับ
จ้ะ
ผมว่าถ้าเกิดว่าเอาฟางเนาะพี่เนาะแล้วก็เอาเกลือผสมน้ำโรยบนฟางนะ
อืม
ลองดูนะ อันนี้ชาวบ้านหลายๆคนเขาบอกมาว่าถ้าวัวไม่กินฟางเนี่ยให้เอาน้ำเนี่ยใส่กับเกลือนิดหนึ่งละลายแล้วก็โรยบนฟาง ลองดูนะครับว่าวัวจะกินหรือเปล่านะ
จ้ะ
ครับผม
จ้ะ
อันนี้เป็นฟางนาปีหรือนาปรังครับพี่นี่
หน้าปี
นาปี อัดไว้กี่ร้อยก้อนครับ
โอ้โหสามร้อยก้อนนู่นแหละ
พอไหมพี่ปีนี้นี่
เพราะว่าน่าจะนะ
น่าจะใช่ไหมอื
<laughs> เพราะว่าปีปีที่แล้วไม่พอ
ม
ปี
ปีที่แล้วกี่ก้อนครับ
ปีปีที่แล้วก็คือไม่ค่อยเยอะอะ
อืม
แบบ ปีที่ผ่านมาน่ะไปขอ ญาติเขาอัดด้วยที่หนึ่งอย่างเงี้ย
ครับผม
เออเพราะว่าเข็ดตั้งแต่ปีที่แล้วไง
อ๋อ
ฟางมันหมดเราก็ต้องเหนื่อยหาหญ้าใช่ไหมล่ะ
ครับผม
ต้องหาไปซื้อฟางซื้ออะไรแบบเนี้ย
อืม แต่ว่าตอนนี้มีฟางแล้วแต่วัวไม่กินฟางอีกอ๋อ
ใช่
แล้วฟางสวยเลยนะ
จ้ะ
อ่าพี่ให้ดูหน่อย เนี่ย
อืม
มันไม่ได้ขี้เหร่นะ
ใช่
สวยมากๆเลย อ่ะไปดูกันครับผู้ชมครับว่าทำไมวัวที่นี่ไม่กินฟางเนาะ หรือว่าเราเอาหญ้ามาโชว์มันหรือเปล่า ผมว่ามีส่วนนะ เอาหญ้ามาโชว์มันอ่ะ
มันกินมันก็กินแบบไม่เกลี้ยงอ่ะเราก็เสียดายเนาะ
กิน กินไม่ให้กำลังใจคนเลี้ยงเลยใช่ไหม
ใช่
อืม
ฟางมันก็ไม่ได้ขี้เหร่เนาะ
ครับผม ฟางสวยเลยครับพี่ เช้ามาที่นี่ก็จะให้กินฟาง
จ้ะ
สายๆแล้วครับ
สายๆก็ช่วงนู่นช่วงบ่ายบ่ายประมาณบ่ายโมงแหละถึงจะให้หญ้า หลังจากบ่ายโมงคือให้หญ้า
อ๋อ ครับผม
จ้ะ จนมาแบบ มืดอีกรอบนึงเราก็มาก่อไฟให้ให้วัวเนาะ แล้วก็ค่อยเอาฟางใส่ใช่
ทิ้งไว้ อ๋อครับผม
ให้มันกินกลางคืน
ไม่ได้ซื้ออะไรให้กินเลย
ไม่ได้
ให้กินแค่หญ้ากับฟางเนาะ
ใช่เพราะว่าช่วงนี้ไม่มีงบเลย
ครับผม ผมว่าไม่จำเป็นหรอกนะถ้าเกิดว่าเราจัดการดีนะ
จ้ะ
หญ้ากับฟางก็เพียงพอแล้วครับเพราะว่าวัวควายมันเป็นสัตว์เคี้ยวเอื้อง
อืม
มันต้องกินพวกพวกใบไม้หญ้าฟางนี่แหละครับ มันไม่ใช่สัตว์ประเภทอื่นที่ต้องกินข้าวกินอะไรเข้าใจไหมครับ
จ้ะ
กระเพาะหรือว่าลำไส้มันยาวนะครับ อันนี้เป็นหญ้าธรรมชาติเลย
หญ้าธรรมชาติเลย
ได้ปลูกหญ้าบ้างไหมครับ
ก็นี่แหละเนี่ย
อ๋อปลูกหญ้าอะไรครับพี่ตรงนี้
ก็มันมีหลายไออะไรนะ
หลายยี่ห้อ
ใช่กินนี่ด้วยแล้วก็พวก อะไรเนเปียหญ้าหวานด้วยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ๋อเออทำไมพี่ปลูกหลาย
ใช่
สายพันธุ์อย่างเลยหรือ
ก็ขอก็ขอเข้ามาทีละนิดทีละหน่อย
อ๋อแล้วก็มาปักนั่นปักนี่พอเกิดก็เกี่ยวทีเดียวเลย
ใช่ เออ
เกี่ยวพร้อมๆกันเลย
จ้ะ
กินดีไหมครับอย่างนี้
โอ้โหยาก็กินดีเนาะยา
หญ้านี่กินดีเลย
ใช่
ยิ่งมาผสมกันเยอะๆด้วยยิ่งกินดีไปใหญ่อีกเลยอืม
จ้ะ แทบจะไม่ทันเลยแหละ
แทบจะไม่ทันเลย วันหนึ่งนี่หาหญ้ากี่ชั่วโมงครับพี่
โอ้โหหาก็ตั้งแต่เช้าเนี่ยยังเอาฟางไว้ให้มันแล้วเนาะ
ครับผม
เราก็จะไปหาหญ้าให้ให้วัว
ทั้งวันเลย
ก็ถึงประมาณเที่ยงหรือบ่ายแล้วแต่เราจะได้หญ้าเยอะหญ้าน้อยอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
แล้วก็มาพักกินข้าวเที่ยงแป๊บนึง ประมาณบ่ายโมงแล้วก็ออกมาแล้ว
ไปต่ออีก
มาเอาหญ้าให้วัวแล้วก็ไปต่ออีก
ครับผม อ๋อ เนี่ยผู้ชมครับท่านดูนะครับว่าวัวที่นี่มันกินฟางดีมากๆเลยเนาะ เอาฟางมาไว้มันยังเฉยเมยอยู่เนี่ยมันยังไม่รู้หน้าที่ว่ามันต้องมากินฟางเนี่ยผู้ชมครับอืม เอาถ้าใครมีวิธีการแก้ปัญหานะคอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันนะครับว่า จะแก้ปัญหายังไง ให้วัวกินฟางดีนะผู้ชมครับ ถ้าเป็นวัวที่อื่นเนี่ยวิ่งมาใส่ฟางแล้วเนาะ
จ้ะ
มันเป็นอย่างนี้ทุกทุกวันเลยใช่ไหมครับ
ก็เป็นอย่างนี้นะ
อ๋อไม่ค่อยสนใจฟางเท่าไหร่เนาะ
อืม
ไม่ค่อยกระตือรือร้นเลยเนาะ
แต่ถ้า ถ้ามันแบบมันกินฟางจนเกลี้ยงอะไรเงี้ย มันก็พอแบบพอบรรเทา หญ้าเราได้ใช่ไหมล่ะ
ครับผม
แต่เนี่ยมันแบบกินไม่ค่อยเกลี้ยงอ่ะ
แต่ กินแบบว่าไม่อยากมีชีวิตอยู่เนาะอืม
เนี่ยเห็นไหม เออเห็นไหม เช้ามาแล้วต้องโกยไปไว้ฝั่งนู้น
หมอเหลือเยอะเลยเนาะ
ไว้สุมไฟให้มันตอนแบบค่ำๆอ่ะ
ครับผม
ไอเราก็เสียดายฟางเนาะฟางมันไม่ได้ขี้เหร่ไง
อื มฟางสวยเลยแหละเนี่ยผู้ชมครับนี่
เออ ก้อนหนึ่งเราเนาะเราเสียตังค์อัดมาแล้วเนาะ
ครับผม
นะ
คือถ้าเมื่อก่อนเลี้ยงวัวไทยบ้านนี่เลี้ยงง่ายเลยใช่ไหมครับ
ก็เลี้ยงง่ายนะ
กิน กินง่ายอยู่ง่ายเลย
เออวัววัวไทยบ้านมันจะมีอะไรก็จะกินหมดเลยไง
ครับผม
เออมันไม่ได้แบบเรื่องมากแบบ อย่าง วัวพวกนี้คือ มันไม่ค่อยกินฟางอะเนาะว่าไปแล้วอะเนาะ
อืม ครับผม
เออแต่ถ้าเป็นวัวไทยบ้านเนี่ยก็คือ เขาเหมือนเหมือนเหมือนกับว่ามันจะกินทุกอย่างอะ
อืม
อืม
มีอะไรมาเหอะไม่เหลือซากแน่นอน
ใช่
อ๋อ เมื่อก่อนพี่เลี้ยงวัวไทยบ้าน
จ้ะ
แต่ตอนนี้พัฒนาสายพันธุ์มา มาเจอพันธุ์อย่างนี้แล้วรู้สึกเหนื่อยเลยเหนื่อยเลยใช่ไหมครับนี่
เออ เพราะว่าวัวไทยบ้านมัน มันให้ได้ให้ลูกเร็วนะ
ครับผม
ปีลูกปีลูกนะ
อืม
แต่วัวพวกนี้มัน ประมาณ ขนาดเนี้ยตัวเนี้ย
ครับผม
มันจะเข้าสี่ปีแล้วอะ
ยังไม่ได้ลูกเลย
ยังไม่ได้ลูกเลย
อ๋อ แล้วทำไมถึงอยากพัฒนาให้เป็นวัวตัวใหญ่ครับ
ก็เห็นเพื่อนบ้านเขามีวัวตัวใหญ่ๆกันเนาะ
อ๋อ
เขาขายได้ราคาดีอย่างเงี้ย
ครับผม
ใช่
เราก็อยาก
เราก็อยากได้ตังค์ด้วยไงครับ
เราอยากได้ตัวใหญ่เพื่อที่จะได้ราคาดี
ใช่
คือเราอะคิดถูกแล้วที่เราอยากพัฒนาเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าพอพัฒนาไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้ดั่งใจเลยใช่ไหมครับตอนนี้
อืม
มันเลี้ยงยากเนาะ
มันเลี้ยงยาก
คือถ้าย้อนเวลาได้ก็ยังอยากทำอยู่เหมือนเดิมแต่ต้องหาวิธีที่ว่า
อืม
ให้มันเลี้ยงง่ายหน่อยเนาะแสดงว่า
ใช่คอกคอกไหนที่มีวิธีแบบดีๆก็แนะนำมา
หน่อยแล้วกันเนาะเพราะว่าคือเราอยากจะพัฒนาเพราะว่าวัวถ้ามันตัวใหญ่มันอ้วนเนี่ยมันขายได้ราคาเนาะแต่ว่าวัวไทยบ้าน
ใช่ อืม
มันตัวเล็กแต่ว่ามันเลี้ยงง่าย จะทำยังไงให้มันเลี้ยงง่ายเหมือนวัวไทยบ้านใช่ไหมครับ
จ้ะ
อันนี้เราต้องปรับวิธีการกินกันอะไรนะผมว่าเนาะ
แล้ว
เพราะว่าพี่ดูแลดีนะไม่ใช่ว่าไม่ดูแลไม่ดีนะ เพียงแค่ว่ามันไม่ค่อยกินฟาง
อ๋อ <laughs> ดูสิมันนิ่ง
เนาะ มันไม่สนใจเลยผู้ชมครับนี่เอามากินฟางเลยเร็ว เจ้าของเขาจะตายแล้วเนี่ยยังรู้หรือเปล่าเนี่ยยังรอกินแต่หญ้าเนี่ย
ใช่ วัวก็ไม่ใช่น้อยๆเนาะมัน
วัวกี่ตัวครับทั้งหมดนี่
ประมาณเท่าไหร่สิบสี่หรือเปล่า
สิบสี่ตัว
จ้ะ
ผมตีตีเฉลี่ยไปเลยนะ
ว่า
หญ้าเนี่ยตัวละสองกระสอบนี่ผมผมว่านะ
<laughs>
ต้องได้อย่างน้อยนะ แต่ถ้าแค่แต่ถ้าแค่มีชีวิตอยู่ก็ครึ่งกระสอบต่อตัว
ดูดูดูยากก็
อันนี้สายแล้วนะ
ใช่
มันยังไม่อยากจะมากินฟางเลยผู้ชมครับโอ้
ประมาณกี่โมงก็จะสิบโมงแล้วมั้ง
อืม อันนี้เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันเนาะพี่เนาะ ครับผมพี่เลี้ยงวัวมากี่ปีแล้วครับนี่
โอ้โหหลายปีแล้วแหละ
หลายปีแล้ว ตอนที่เลี้ยงวัวไทยบ้านเจอปัญหาวัวกินยากอย่างนี้ไหม
ไม่นะ
ไม่เจอเลยใช่ไหมครับ
อืม
อืมแต่พอมาเลี้ยงลูกผสมเนาะ รู้สึกว่าการกินการอะไรค่อนข้างที่จะยากเนาะ โอ้เหลือเยอะเลยนะ เนี่ยผู้ชมครับ ฟางนี่เหลือเยอะเลย
ฟางก็ไม่ใช่ขี้เหร่นั่นเนี่ยฟาง
อืม อ่ะนะครับผู้ชมครับมันมาแล้วนะครับ มันมาดมนะครับ <laughs> เอาก็มีกินบ้างอยู่นะครับ
จ้ะ
ตัวที่กินก็ น่าจะเป็นวัว ชาโลเล่ ลูกผสมเนาะแล้วก็วัวไทยบ้านจริงๆเลย ที่กำลังกินอยู่นู่นตัวนู้นนะผู้ชมครับแต่ถ้าวัวตัวค่อนข้างที่จะใหญ่ก็จะ ยืนให้กำลังใจคนเลี้ยงอยู่ด้านนู้นนะผู้ชมครับ ตอนนี้กำลังซ่อมคอกวัวนะผู้ชมครับ วัวอยากออกข้างนอกเนาะ
จ้า
แต่ว่าเจ้าของยังไม่อยากให้ออกนะผู้ชมครับกลัวจะเสียเงินนะครับ คอกวัวติดถนนนะพี่เนาะอันตรายอันนี้ถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับรู้จักป้องกัน
จ้ะ
เขาเรียกว่าไม่ได้วัวหายล้อมคอกเนาะ
จ้า
อันนี้ล้อมคอกแล้วก่อนก่อนแล้วค่อยหายแล้วกันนะครับเจ้าของก็ดูแลดีแล้วนะครับ
เพราะว่ามันติดติดทางดำด้วยรถมันก็วิ่งเยอะเนาะ
ครับผม
จ้ะ
มีเหนื่อยมีท้อบ้างไหมครับพี่
ก็มีนะ ว่าไปเลยมันก็มีอ่ะ มันก็เหนื่อย เหนื่อยที่ว่า แบบ ไม่มีคนช่วยหาเกี่ยวหญ้าอะไรอย่างเงี้ยวัวมันเยอะ
อื ม
บางทีเราคิดว่าเออเราอยากจะปล่อยวัวแบบเหลือสักสี่ห้าตัวพอที่เราจะดูแลได้เนาะ
อืมอืมผมเห็นด้วยตัวนี้เห็นด้วย
อ๋อ นั่นแหละ
มันไม่หนักเกินร่างกายเราไง
ใช่
อย่างนี้ มันเป็นความทุกข์นะเพราะว่าวัวมันมันไม่สมบูรณ์เลยนะพี่เนาะ
อืมอืม
มันผอมแล้วเจ้าของก็เหนื่อยด้วย
จ้ะ
หาให้เท่าไหร่ก็ไม่อิ่มสักทีนะพี่เนาะแต่ถ้าเกิดว่าสี่ห้าตัวเนี่ย พื้นที่ขนาดนี้สบายเลยนะพี่นะ
จ้ะ
ลดแรงที่ได้เยอะเลยนะหนึ่งก็คือคอกวัวแห้งแน่นอนสองวัวได้กินอิ่มแน่นอนเลย
อืม นั่นแหละ
มี เยอะไม่ใช่ว่าดี แต่ถ้ามีน้อยแล้วมีคุณภาพ
ใช่
ผมว่าดีนะพี่นะ
จ้ะ
ก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะพี่เนาะ
จ้ะ
ครับ
ไม่ถึงว่าขายวัวไม่ถึงว่าใช้หนี้แบบหมดเลยอะไรเงี้ย
ครับผม
พอมีเงินแบบไปจุนเจืออะไรแล้วก็หาที่อื่นด้วยใช่ไหมล่ะ
อ
อืม
ืม คือถ้าจะเลี้ยงวัวอย่างเดียวไม่ไหว
ใช่
เพราะว่าวัวมันเป็นเงินก้อนระยะยาวเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าเรามีรายวันต้องใช้ถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
อ๋อ ฉะนั้นพี่ก็เลยให้พี่ผู้ชายไปทำงาน ส่วนพี่ก็ดูแลวัวไป อืม
ดูแลวัวดูแลไรนาสวนนี่แหละ
ครับผม
จ้ะ
อันนี้เป็นวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับนี่
สายพันธุ์อะไร
พื้นบ้านเราไหม
พันธุ์เออพื้นบ้านนี่แหละเนาะ
วัวพื้นบ้านกับวัวลูกผสมเนาะ
อืม
พอบางตัวก็โครงสร้างใหญ่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเราเริ่มต้นจากวัวไทยบ้านเนาะ แล้วก็พัฒนาเอาเนาะ
จ้ะ
ครับผม อันนี้เป็นคอกวัวของพี่เลยใช่ไหมครับนี่
จ้า
ตอนนี้ค่อนข้างที่จะเริ่มแฉะแล้วเนาะพี่เนาะ
จ้ะ
ปกติถ้าแฉะแล้วพี่จะจัดการยังไงครับ
ก็ไปหาซื้อเกล็ดมาโรยเนาะ มันจะได้แห้งขึ้น แต่ว่าไม่รู้เกล็ดมันจะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้
อ๋อ
เพราะว่าช่วงนี้เขาก็มีลงสีแบบลงสี
เล็กๆน้อยๆใช่ไหมครับผม
มันมันไม่เหมือนเมื่อก่อนเนาะเมื่อก่อนเขาเป็นลงสีแบบ ลงสีสีที่เดียวอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ก็
ลงสีแบบขนาดใหญ่อย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้เขามีแต่ ลงสีบ้าน
ลงสี เล็กๆเนาะ
เออ
ครับผม หาแกลบยากแล้วทีนี้
ใช่
อ๋อ ถ้าเกิดว่าได้แกลบมาพี่ก็จะโรยในคอกเลย
จ้ะ
อืม พอโรยปุ๊บเป็นยังไงบ้างครับทีนี้ ดีขึ้นไหม
ก็มันก็ดีขึ้นวัวก็เดินคล่องดีเนาะ
วัวก็เดินคล่องดี
ใช่เพราะว่ามันแกลบไงมันจะมาโรยแล้วมันมันไม่ค่อยแฉะ
มันแห้งขึ้นเนาะ
อืม
ครับผม ทำไมถึงอยากให้คอกวัวแห้งครับพี่
ก็มันจะ วัวมันก็จะได้ง่ายเดินคล่องง่ายเนาะแล้วก็มันจะได้นอนอะไรอย่างเงี้ย ไม่เปียกไม่แฉะไง
อืม ครับผม เอาง่ายๆคือถ้าคอกวัวแห้งๆนี่ดีกับวัวเนาะ
จ้ะ
ถูกต้องไหมครับพี่ อืม
มันอ้วนขึ้นเราก็ได้จะได้แบบราคาก็จะได้ดี
ค่อนข้างดีเนาะเพราะว่าเวลาเขาซื้อวัวเขาก็จะซื้อวัวอ้วนๆนี่แหละเนาะ
ใช่ จ้ะ
คงไม่มีใครซื้อวัวแห้งๆไปนะครับ คือพี่อยากจะขุนแต่ว่าสภาพคอกยังไม่เป็นใจเนาะ
ค่ะ จ้า เออ
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับ
<laughs> ว่ายังไงคือยังไง
ทำไมถึงว่าสภาพคอกไม่เป็นใจครับ
อ๋อก็ตอนนี้อะเนาะครัวมันเยอะไง
วัวมันเยอะ
มันหลายมันหลายตัว
อ๋อ ถ้าเราขุนตัวหนึ่งปุ๊บ
ค่ะ ใช่เพราะเรา
อีกตัวหนึ่งก็จะมาแย่งกิน
เราไม่ได้แบบแบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกให้มันเนาะ
ครับผม
ทีนี้ถ้าเราจะขุนแค่ตัวเดียว ตัวอื่นมันก็จะไม่แย่งไง
อ๋อ
อืม
ก็เลยยังขุนไม่ได้
ใช่
ครับผม
บอกแฟนอยู่ว่าให้แบ่งเป็นล็อกคือแบ่ง ให้ลูกมันอยู่ฝั่งนู้นเราจะได้ขุนง่ายๆเนาะให้แม่มันอยู่ฝั่งนี้มันจะได้ไม่ไปแย่งลูกกินไง
อืม ครับผม ก็คือแยกแค่แม่กับลูกเนาะ คือไม่ต้องแยกทั้งหมด
จ้ะ ใช่
แยกเฉพาะแม่กับลูกเนาะ
จ้ะ
อันนี้เห็นเห็นข้อเสียแล้วใช่ไหมครับว่าข้อที่เราถ้าเราปล่อยโล่งอย่างนี้เนาะ
อืม
มันเขาเรียกว่ามันมีข้อเสียกับลูกวัวเนาะ ลูกวัวจะ
เพราะว่าลูกลูกวัวมันจะกินหญ้ากินอะไรไม่ทันแม่มันไง อ่าพวกพวกแม่ตัวอื่นๆอ่ะ
อ๋อ ครับผม
จ้ะ
อันนี้เห็นข้อเสียเลย
จ้ะ
คอกวัวใหญ่ๆอย่างนี้ไม่ใช่จะดีเนาะ แต่ถ้าเรากั้นสักล็อกหนึ่งเนาะผมว่าช่วยได้เนาะ
ใช่ถ้ากันแบบเป็นล็อกเป็นแม่คู่แม่คู่มันเลยอย่างเงี้ย มันก็จะดีนะ
อืม
ตามที่พี่คิดอะนะ
ครับผมผมว่าใช่เลยแหละ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นล็อกๆอย่างนั้นวัวมันกินอิ่มเนาะได้กินแน่นอน
อืม ใช่
แต่อย่างนี้เราเจอปัญหาก็คือลูกวัวไม่ได้กินเลย
อืม
ถูกต้องไหมครับ
มันกินไม่ทันแม่ไง
กินไม่ทันแม่
ฟังทางนี้เนาะ
ครับผม
แล้วจะไปให้ย่าฝั่งทางนู้นให้ลูกมัน ฝั่งนี้แม่มันกินฝั่งนี้อยู่พอให้ เอาย่าลงฝั่งนู้นแม่มันก็จะเดินไปไล่กินฝั่งนู้นอีก
อ๋อครับผม
เอาไว้โรยฟางนี่เลย
เอาไว้โรยฟาง
อ่ะ
ทำยังไงบ้างครับน้ำหมักนี่
โอ้ต้องมีอะไรด้วยเหรอ
ใช่มีมีส่วนผสมอะไรบ้าง
โอ้ยโอ้ยมันก็หลายปีแล้วเนาะเราก็จำได้บ้างจำไม่ได้บ้างเนาะมันก็มีแบบข้าวที่ต้มให้มัน
เช่น
ที่มันให้มันเละอ่ะ
ครับผม
แล้วก็นมแมว แล้วก็มีกากน้ำตาล
อืม
มีเกลือด้วยมีขมิ้นด้วย
ครับผม
ใช่ที่ว่าขมิ้นไปช่วยให้แบบท้องมันจะไม่ได้ไม่อืดไง
ครับผม
อืม
อ๋อเมื่อก่อนพี่ทำน้ำหมักโรยฟาง มีส่วนประกอบก็คือขมิ้น ขมิ้นนี้ป้องกัน
ท้องอืดแค่ท้องอืดใช่ใช่
ท้องอืดท้องเฟ้อแล้วก็มี
มีนมแมว
นมแมว
กากน้ำตาล
กากน้ำตาล
แล้วก็เกลือ
เกลือ
แล้วก็ข้าวที่ต้มแบบต้มให้มันเละเละเละ
เละๆเลย ครับผม
จ้ะ
ผสมกัน หมักนานไหมครับกว่าจะเอามาใช้นี่
ก็วันหนึงก็ใช้ได้แล้วนะแต่ถ้าดีก็นานๆหน่อยก็ได้
อ๋อครับผมแล้วทำยังไงครับเอาโรยบนฟาง
ใช่
วัวกินฟางดีมากเลย
จ้ะ
อืมแต่พอตอนนี้ไม่ได้ทำเป็นไงบ้างครับ
<laughs> เป็นยังไงผลผลผลที่เห็น
<laughs> คนที่เห็นก็คือไม่มีใครมากินฟางเลยนะผู้ชมครับนี่มันไม่ได้สนใจฟางเลยอ๋อ
ขนาดฟางมันไม่ได้ขี้เหร่นะเนี่ย
น่าใช่ครับ ผมว่าน่ะมันเคยฝึกมาอย่างนั้นก็คือเราทำ
ใช่
น้ำหมักเนาะพี่เนาะ ฉะนั้น ต้องค่อยๆเปลี่ยนพี่
อืม
ลองเอาเกลือผสมน้ำดูนะผมว่าน่าจะช่วยได้เนาะ
จ้ะ
ไอตอนที่เราทำตอนนั้นแสดงว่าเรามีเวลา
ใช่
ถูกต้องไหมครับ
มีเวลา
แล้ววัวน้อยด้วย
อืม
<laughs> ไม่เยอะขนาดนี้
อืม
แต่ตอนนี้ไม่มีเวลาทำเพราะว่าต้องใช้เวลาไปเกี่ยวหญ้าเนาะ
จ้ะ
ครับผม
อ่าสำหรับคนเลี้ยงวัวเนาะช่วงนี้ราคาวัวก็ไม่ค่อยดีใช่ไหมราคามันจะแบบเราก็รู้ๆกันอยู่เนาะ
ครับผม
ตลาดวัวมันราคายังไม่ค่อยดียังไงก็ขอให้กำลังใจคนเลี้ยงวัวทุกๆคนเนาะ ว่า เราก็จะสู้เลี้ยงวัวให้มันไปเรื่อยๆจนกว่าบางทีรัฐบาลใหม่เขาอาจจะช่วยเราแบบราคาวัวอาจจะดีขึ้น
อืม
จ้ะ
ครับผมก็ให้กำลังใจกันและกันเนาะสู้ต่อไปเนาะ
จ้ะ ค่ะ
เลี้ยงวัวไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะแต่ถ้ามันเลี้ยงแล้วมันพอดีกับแรงผมว่าเป็นความสุขแน่นอนเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ครับผม ตอนนี้พี่กำลัง เกี่ยวหญ้าในนาข้าวเนาะ
จ้า
ทำไมต้องเกี่ยวในนาข้าวครับพี่ส่วนมากเขาจะเกี่ยวกันในคันนา
ก็เกี่ยวในคันนาด้วยแหละ ก็เห็นหญ้ามันเยอะ ในนาข้าวมีแต่หญ้าเนาะมันไม่ค่อยมีต้นข้าวอ่ะ
อ๋อ มันไม่ค่อยมีต้นข้าว
ใช่ก็เลย จะเกี่ยวให้มันโล่งๆต้นข้าวมันจะได้ ขยายกอหน่อย
อ๋อ
มันจะได้ไม่มีวัชพืชไปแย่งอาหารมันเนาะ
ครับผมหนึ่งก็ได้หญ้าให้วัวด้วยเนาะ
จ้า
สองก็เป็นการเขาเรียกว่า ดูแลรักษาข้าวไปในตัวด้วยครับผม
จ้า
วันนี้เป้าหมายกี่กระสอบครับพี่
สองกระสอบได้กระสอบเดียว <laughs> มันร้อนอากาศมันร้อนวันนี้
ร้อนมากๆนะผู้ชมครับ
จ้า
ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงนะเกือบเที่ยงนะผมนั่งอยู่ใต้กิ่งไม้นะครับแต่ว่าพี่เขายืนอยู่กลางแดดเลยนะ เข้าใจความรู้สึกนะครับว่าร้อนมาก
ร้อนร้อนกับ ร้อนเหมือนร้อนอบอ้าวอย่าง
อากาศมันอ้าวนะพี่เนาะ
อ่ะ
ครับผม วันนี้เป้าหมายกี่กระสอบนะครับ
สองกระสอบ
สองกระสอบเนาะ
จ้า
แต่ว่าตอนนี้ได้แค่
กระสอบเดียว
กระ <laughs> สอบเดียว คนก็จะเหนื่อยแล้วนะผู้ชมครับนี่ อ๋อแต่ว่าพอเราเกี่ยวไปแล้วนาเราก็เริ่มสวยขึ้นเหมือนกันเนาะ มันดูสะอาดขึ้นเนาะพี่เนาะ
ใช่แต่ว่ามันก็เสียตรงที่ว่าเราเหยียบต้นข้าวเนาะมันก็
อืม
ช่วงนี้แล้วอ่ะ เขาไม่ค่อยลงมาเกี่ยวในต้นข้าวหรอก
ครับผม แต่ว่าหญ้าเยอะจริงๆนะพี่เนาะสุดท้ายนะครับอยากให้พี่ฝากข้อคิดดีๆถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวต้องทำยังไงบ้างครับ
คนที่คิดจะอยากจะเลี้ยงวัวเนาะ คนเราแบบก็อยากมีรายได้เพิ่มเข้ามาในครอบครัวใช่ไหมมาช่วยจุนเจือ ถ้าใครที่คิดจะอยากจะเลี้ยงวัวก็ต้องมีความขยัน มีความอดทนแล้วก็รักวัวให้มากๆรักเหมือนลูกตัวเองเลยนะ
ครับผม ครับผม
การเลี้ยงวัวเนี่ย มันไม่ใช่ง่ายๆ
อืม ครับผม
จ้ะ
ก็ประมาณนี้เนาะ
จ้ะ
โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชม เจอกันคอกหน้าครับ สวัสดีครับ
จ้ะ